สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับจ่าป้ออีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่หน่อยค่ะคุณแม่หน่อยเพิ่นก็นั่งท่าอยู่หน้าบ้านล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินว่าเพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะก็เลยมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางไปฝาก FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะแม่หน่อยก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะฝันแล้วบ่คุณแม่งวดนี้
ฝันแล้ว
โอ้ค่ะค่ะค่ะฝันว่าจั่งใดน้อ
ฝันเห็นยายค่ำก็ยังว่า
ยายค่ำ
แม่นฝันเห็นยายค่ำว่าอันหูเสลิดขึ้นนั้นว่านางนางลุกขึ้นมานี่ว่าซั่นนะว่า ยายค่ำนี่
มาเนี่ย ครับ
นางนางลุกขึ้นมานี่แน่ว่าซั่นเอามันยังน้อยอีกลุกขึ้นมายังน้อยอีกว่าซั่น ลุกขึ้นแล้วเห็นบักถั่วกับบักแตงเผืออยู่ในกระสอบ3 6กระสอบ
หกกระสอบ
แม่น
บักถั่วกับบักแตง
แม่น6กระสอบ
ครับ
มาไปขายให้แม่แน่ว่าซั่นเอ้ามันยังน้อยอีกแล้วไปขายใส่ยายค่ำเขาเลยว่า
ครับ ครับ
คนหลายปานนี้คนซื้อหลายปานสิขายได้ขาดอยู่บ่ล่ะว่าซั่น
ครับ
หูไวพอไวแหววบัดนี้
หกกระสอบพุ่นเนาะ ครับ
ถ้าคันขายบ่เบิดนั่นนะเอา ไว้ถ้ากินเด้อเราว่ะ
ครับ
เราบอกว่า เอาไว้ถ้ากินว่าซั่นเอาใส่ก็ไว้เอาไว้ว่าซั่นนะว่า
ครับ
ต้องขายให้ขาดเบิดว่าซั่น
โอ้ครับ
บาดนี้เทิงบักน้ำเทิงบักแตงนั่น สิได้ประมาณ ได้ขายให้เรานั่นเกือบ20กว่าถุงอยู่
เจ้าผู้ถุงแยกออกมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยว20กว่าถุง
ครับผม
บาดนี้แต่เหลือแต่บักถั่ว
ครับ
บักถั่วเหลือ10มัดบ่ขาด
เรือ10มัดขายบ่ขาด
ขายบ่ขาด
ครับ
เราว่า ก็ฉันเอาไว้ถ้ากินซะนางว่าซั่นเราว่า
อืมครับผม
เราบอก เอาไว้ถ้ากินซะนางว่าซั่นคันขายบ่ขายเอาไว้ถ้ากินนะว่า
ครับ
เราบอก
ได้ครับนี่เพิ่นยังมีชีวิตบ่ครับ
ยังอยู่ ตะกี้เรายังฝันยังอยู่
เราบ่ได้ตายบ่ครับตอน
บ่ทันได้ตาย
โอ้คนละค่ำเนาะกับที่ตายน่ะเนาะ
แล้วคนจะค้ำคนที่ตายน่ะ
โอ้ครับผม
บัดนี้เราว่าอันเอาไว้ถ้ากินน่ะบาดเนี่ยคัดบักแตงมาเดียว เราไปแบ่งเงินให้บัด บักถั่วเราบ่ได้เด้อ
ครับเพิ่นแบ่งให้เพิ่นให้จักบาทล่ะแบ่งเงิน
แบ่งเงินให้ เราให้80
80 บาท
แม่น เดือนแล้วเอา
อืม เดือนนั้นเราเอาเบิดเลย
เราเอาเบิดเด้อให้80 บาท เราให้
โอ้ครับ
เอ้ายายคำแค่ข่อยยังหลายแท้ เอาไว้โลดแต่ว่าเอาไว้โลดว่าซั่นนะว่าเราบอก
ครับ อืม
เอาไว้โลดแต่ว่า
ไปใส่รถแล้วว่า
เอาไว้ใส่โลดว่า
ครับ
บักถั่วนั่นเอาใส่ตู้ไว้ว่าซั่นไปขายอีกแล้วว่ามื้ออื่นว่าซั่น
ครับตัวสิ
ไปขายอีกมื้ออื่นบาดนี้มาเอาอีกบัดนี้ บักถั่วคือค้างขึ้นปัดแองแสงเลยบักถั่วบาดไปขายแนวซั่น
10มัดนั่นเบิดเลย
10 มัดเบิดเด้อ
ครับ
ตื่นมาแล้วเอาเงินอีกบัดนี้
ครับ
เอาเงินอีกให้เงินหน่อยหนึ่งบัดนี้มาแบ่งเงินเอาอีกบัดนี้
ครับ
ให้อีกซะให้อีก50 บาท
ครับ
แล้วให้
โอ้ คันเป็นเลขสิเป็นตัวใดล่ะ
บ่จักคือกัน
บ่จักให้แปลเอาเนาะ
บ่จัก ฮะ
ให้แปลเอาโลดเนาะ
ให้แปลเอาโลด
ครับ
แล้วบอก นี่หูยินพ่อแหววนั่นบาดนี้ยายคำผัดมา อันนี้ ยายคำผัดมายายนิ้วผัดมาพอดีบัดนี้
ครับ
ใช่นิ้วเลย
ครับ
น้องเอื้อยคือ
ผมก็บ่จักคือกันเด้อครับ
เอื้อย
เอื้อยเพิ่นบ่
เอื้อยเพิ่นยายนิ้วก็มา ฝันเห็นเบิดทุกคนคือ
บ่ครับ
เทิงยายนิ้วเทิงยายคำเทิงยายนวด
ครับ
เห็นเบิดทุกคนสามคน
พี่น้องนี่ล่ะ
พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องสามคนนี่ล่ะมานั่งดาดฟาดอยู่เตียง
ครับ
ออกจะมาอีหยังซะเนี่ย กูสิว่าบอกมึงไป กินข้าวปุ้นนะวะ
ครับ
ยายครับโอ้อันซะนิ้วน่ะ
ครับ
ไปฟังหมอลำเด้อว่าซั่น
ครับ
ยายนิ้วนี่ว่า
ครับ
เอาแม่นอีหยังน่ะคณะอีหยังน่ะหมอลำน่ะ เสียงอีสานนะวะ
เสียงอีสานหมอลำดังเนาะ
เออหมอลำดังเสียงอีสานนะวะ
ครับโอ้
จ้างได้ปานใดล่ะยายนิ้ว ได้อยู่เนี่ยเกือบ200,000กว่าแล้ววะ
น่ะมี20อีกเด้อนี่
200,000
สิแม่นบ่
ครับ
200,000กว่าแล้ววะ
ครับ200,000กว่าเนาะ
200,000
ตัว10มัดนี่ก็10ให้เงินอีก50บาท
50 บาท
50แล้วก็8 8 แบ่งให้
50 8อีก 80
80บาทโอ้คือหลายตัวแต่ล่ะ
บักแตงอีก20
บักแตงอีก 20 มันขายถุงละ
แบ่ง20ถุงมันก็เข้า
20 ถุง
10 10ถุงก็ได้ดอก แม่นบ่ล่ะ
ครับ
บาดนี้บักทั่วนั่น10มัดก็ได้ดอก ก็ว่าเฮาขายเบิดเด้นี่
อันถุงผักกันถุงผักบักตัวบักน้ำมัน6ถุงเนาะที่เอามาตั้งไว้เนาะ
เออ 6 ถุงตั้งซื่อๆไว้
ครับเอาให้ FC แปลซอยเด้อครับคือสิหลายตัวแต่ละเนาะ
เอาเฮ็ดจังได๋ มันฝันไปจังไดมันฝันไปนั่นเลยจังซั่นนะ
ครับก็เลือกเอาตัวที่ชอบเนาะ
แล้วตัวสิสอบ
ครับ
ฝันไปแหววนี่ล่ะ
ครับ
บาดนี้ฝันแล้วก็นอนเสลดขึ้นลุกเขาเด้อ
ครับหนึ่งเขาท่านที่
นั่งเขาทันทีเลย
โอ้ครับ คือตัวเลขให้แปลเอาเอง
อยู่เลยตัวเปลวเอง
ครับ
ฝันเห็นผู้ที่บ่แดนกันว่า ลุกขึ้นมานั่นเขาก็ตีสี่
ตีสี่
ตีสี่ลุกขึ้นมา
ครับผมฝันก่อนสิแจ้งเนาะ
ว่าเขาสิแกะถ้าว่าลุกขึ้นมาตีสี่เอ้า
โอ้
ผู้เสด็จขึ้นจังได๋ขึ้นมาหนึ่งเขาปรับหมดเลย
ครับ
ไปถามร้านอันมีจักโมงอย่างนี้ ย่าจะลุกยังแต่เช้าแท้แล้วบ่
ครับ
ร้านน่ะ
ครับ
เขาก็ตีสี่
ครับ
ลุกขึ้นเขาก็ตีสี่
โอ้
ลุกขึ้นน่ะ
ครับครับ
ลุกหนึ่งเขาแล้วเด้เขาไปบางเลขเก้าก็ตีสี่
ครับผม อืม ถามบ้านเฮากันหนึ่งเขาแต่เช้าเนาะครับเนาะ
แม่นลูกอีสานบ้านเฮาเขาก็ตีห้าก็ลุกโลดแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ นอนบ่หลับกันหนึ่งเขา
นอนบ่หลับก็ลุกหนึ่งเขาโลด
ครับแม่นแม่นแม่นครับ เนาะครับ
ฮะ
FC เนาะให้ FC แปลไปนำกันครับเดี๋ยวก็สิจดตัวเลขของแม่หน่อยของเฮาไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึงเอาครับผม
ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ได้ฟังเรื่อง ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะ 620 10 80 50 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ 2566 ค่ะ แม่หน่อยนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปขายบักถั่วค่ะ ขายบักถั่ว ขายผัก ขายหญ้า บักฟัก บักแฟงเนาะค่ะเนาะ ก็ตามจำนวนราคานี่ล่ะค่ะ บักถั่ว 10 กำ ก็ตีเป็น 10 เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เงิน 80 บาท แล้วก็ 50 แล้วก็ 620 ค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขของคุณแม่หน่อยค่ะ ฝันว่าได้ไปฟังลำนำค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเอื้อยมาชวนไปฟังลำนำเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับตัวเลข 620 10 80 50 ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ จ่าป้อกะสิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆ หมานๆ กับตัวเลขของแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะ 620 10 80 50 ค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อจนจบเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนค่ะ โชคดีกับตัวเลขของคุณแม่หน่อยฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ 620 10 80 50 ประจำงวด 31 กรกฎาคม 2566 ค่ะ รวยๆ กันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ